ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้าแล้วการดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ตอนนี้กำลังขยายเพิ่มเป็นเรื่องของ twin flame หรือเนื้อคู่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากปรึกษา อาจารย์จะเก่งเรื่องของความรักเป็นอันดับที่หนึ่ง แต่เรื่องอื่นปรึกษาได้ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ อ่า เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก เราจะจัดโปรโมชั่นสำหรับการดูความรักนะคะ ลดราคา เอ่อ เป็นคลิปคนโสดนะคะ แล้วก็เป็นคลิปเนื้อ เอ่อ เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของคู่นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การดูแบบอัดคลิปวิดีโอนะ เป็นโปรโมชั่นคนโสดนะคะสำหรับเดือนความรักนะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ลดราคาเหมือนกันนะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่อาจารย์ปักหมุดไว้เลยนะ ส่วนเครื่องรางของขลังก็ยังมีอยู่นะคะ จะมีแป้งหน้าหน้าทองช่วยในการเสริมเสน่ห์เสริมเมตตามหานิยมนะคะ มีสีผึ้งช่วยในเรื่องของคำพูดวาจาค้าขายร่ำรวยนะคะ คนเมตตาแบบเรื่องเงินทองนะคะ จะเป็นสีผึ้งนะคะ หรือว่าเรื่องของการค้าขายนะ เออเงินทองอันนี้เมตตาเสน่ห์เนาะ ส่วนน้ำหอมนะคะ จะช่วยในเรื่องของการ manifest ดึงแฟนเก่ากลับมา หรือว่าขอพรสิ่งต่างๆ ความรงความรักนะคะ สมวงสมหวังเนาะ ส่วน pendulum นะคะ special มากเลยสำหรับเดือนนี้ เจ็ดจักระเข้าแล้วนะคะ อันนี้เป็น pendulum ที่ช่วยทุกเรื่องเลยนะคะ ความรักการงานการเงิน โชคลาภสุขภาพในหนึ่งอันเลยนะคะ ตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะสำหรับเดือนนี้เท่านั้น ใครที่สนใจ pendulum เอ่อเจ็ดจักระนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยสำหรับช่วยในทุกๆเรื่องนะคะ จะได้ไม่ต้องบูชาหลายอันเนาะ ส่วนใครที่อยากผูกจิตผูกรัก ดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ สามารถที่จะทำได้นะคะ หรือการแก้กรรมความรักก็ตามแต่นะคะ สามารถที่จะทำได้เช่นกันใครที่ไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักเนาะ ส่วนการเรียนไพ่ยิปซีนะคะ วันที่ สิบหก สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนหรือลงเรียนออนไลน์ก็ได้ถ้าไม่สะดวกมานะคะ ก็แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดบาบี้ชิสา ใครที่แอดไลน์มาใหม่นะคะ ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามตามกติกานะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ Random คลิปนี้นะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Random คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ เดท แปดเหรียญ Page of Pentacles หกไม้เท้าสามดาบ คนที่คุณถามอยู่นะคะ ตอนเนี้ยชีวิตของเขาอะไม่แน่ไม่นอนเลย นะคะ ไม่มั่นคงเลย ไม่แบบ success ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนค่อนข้างที่จะ เหมือน หมดอาลัยตายอยากหลังจาก
ภรรยาผู้ตาย
ที่ เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเนาะ ไลฟ์สไตล์ของเขาอ่ะ เหมือนคนตายทั้งเป็นน่ะ เหมือนคนที่ต้องแบบทำงานไปวันๆให้ตัวเอง รู้สึก happy มีความสุข หรือว่าลืมเรื่องราวต่างๆในชีวิตไป ด้วยความที่ชีวิตมันแบบ มันน่าเบื่อ เออ มันเลยต้องเหมือนแบบ ตั้งใจทำงานให้มันลืมไปวันๆ ให้ให้มันรู้สึกแบบ ใช้ชีวิตไปวันๆ อะไรอย่างเงี้ย สังกะตายพอสมควรเลยนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ บี้ไม่รู้ว่าคุณมาถามถึงใครนะ แต่ว่า เขาค่อนข้างที่จะ มีความเครียดในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีความกดดันในชีวิตค่อนข้างสูง และเขาก็รู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้มีความสุขเท่าไหร่ ผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักก็เยอะนะคะ เขาเหมือนชีวิตตัวคนเดียวหรือมีมีการเป็นคนโสดอะค่ะ ถ้าเขาโสดก็คือเขาไม่ได้มีคู่หรือเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แต่ถ้าเขาแบบเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็เหมือนไม่มีเนาะ The World มันช่างต่างจากคุณเหลือเกิน ทุกครั้งที่เขาหันมามองชีวิตของคุณ เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตของคุณน่ะ ถึง success ถึงแบบประสบความสำเร็จ ถึงดูมีมีความสุข ดูแบบดูมีอะไร มันช่างต่างจากเขาอะทำไมเขาถึงรู้สึกว่าหลังจากที่เลิกกับคุณไป เขาเป็นคนทรมานอยู่ฝ่ายเดียวหรอ บี้ไม่รู้ว่าคุณกับเขาอะใครเป็นคนที่บอกเลิกกันก่อน แต่ เขาอะรู้สึกว่า คุณดูมีความสุข คุณดูอยู่ได้ หลังจากที่คุณเลิกกัน แต่ทำไมตัวเขาอะชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขแบบคุณ ทำไมชีวิตเขาถึงไม่ดีเท่าคุณ ทำไม การเลิกกันคนที่ต้องเสียใจหรือชีวิตจะต้องตกต่ำมันจะต้องกลายเป็นเขาด้วย เขารู้สึกว่า เขาไม่ได้รับความแฟร์หรือว่าความยุติธรรมตรงนี้ อืม บี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ แต่ว่าเขารู้สึกแบบนี้จริงๆ อ่ะดูซิแล้วใครอ่ะเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องจบลง เพราะเขาเองรู้สึกว่าแบบหลังจากเลิกกันไปอ่ะ คุณดูชีวิตดีจังเลยอะไรเงี้ย สามดาบ มันเป็นเพราะตัวเขาเองอ่ะ รู้สึกอยากอยู่คนเดียว มันก็อาจจะมีโมเมนต์ที่แบบเขาอาจจะเคยบอกคุณ หรือเขาอาจจะละเลยความสัมพันธ์จนคุณต้องเดินออกมาหรืออะไรก็ตามแต่คือ มี่มองว่าเขาเป็นคนตัดสินใจที่เขาอยากจะอยู่คนเดียว แล้วคือตอนเนี้ยเขาก็ได้อยู่คนเดียวแบบฉ่ำๆเลย เออ เขารู้สึกว่าณตอนนั้นนะคะ คุณอาจจะได้รับเหตุผลว่า โอเค ตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเราแบบเราอยากอยู่คนเดียวอะเรายังไม่พร้อมในการมี คอมมิตเมนต์ เรายังไม่พร้อมในการมีความสัมพันธ์ นี่คือสิ่งที่เขาอาจจะบอกกับคุณ ในวันที่ คุณกับเขาเลิกกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมี่มองว่า ตอนเนี้ยเขาก็ได้เรียนรู้แล้วว่า เออ เขาก็ได้อยู่แบบตัวคนเดียวจริงๆแบบฉ่ำเลยอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ซึ่งโลกที่มันไม่มีคุณน่ะมันเหนื่อยนะ เพราะว่าเขาต้องไปเจอผู้คนมากมายที่ เหมือนไม่ได้รักเขาหรือว่าทำให้เขาอกหักขึ้นมาค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกว่า เออ มัน มันเซฟหรือว่ามันปลอดภัย เหมือนตอนที่อยู่กับคุณน่ะ อืม แล้ว เขาเองก็เหมือนแบบ แอบอิจฉาคุณนิดนึงอะ ที่แบบ เขาอยากให้คุณน่ะอยู่ไม่ได้ โดยไม่มีเขาเหมือนกัน เหมือนที่เขารู้สึกอะไรประมาณเนี้ย มันมีความเป็นเด็กเอาแต่ใจนิดนึงนะ ในคนคนนี้อ่ะ อืม ถ้าคุณแบบรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ย ขอพลังงานไพ่ค่ะ แล้วเขาจะยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ The Empress เขาคิดถึงคนที่เป็น The Empress ของเขา ก็คือตัวคุณแหละ คุณอาจจะเคยเป็นแฟนเขา เป็นภรรยาเขา เป็นคนรักของเขาเนาะ หรือเป็นคนที่เขารักมากๆ แล้วอยากจะจริงจังสุดๆนะคะ เป็นคนที่จริงจังจริงใจ แล้วก็ จริง จริงจังที่สุด คุณมีความรักที่ ที่เขาสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่จริงจังที่สุดในชีวิตเขา ตั้งแต่ที่เกิดมาเจอเลย นะคะ สิ่งที่เขามองคือ ตอนนั้นน่ะ เขาอยากมีอิสระในตัวเอง เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากผูกมัด เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เวลาระหว่างคุณกับเขา เขาก็เหมือนพยายามที่จะประวิงเวลา พยายามที่จะแบบ เอ่อปฏิเสธนะคะในในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืมยังยังไม่พร้อมในตอนนี้ รักษาผลประโยชน์ตัวเองหรืออาจจะเห็นแก่ตัวเกินไปในณเวลาโมเมนต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือเขาอะ เหมือนอารมณ์เหมือนเด็กไปเที่ยวเล่นน่ะแบบ เขามีการเที่ยวเล่นมีการแบบว่า เดินทางในในความสัมพันธ์เขา เขาอาจจะแบบเออได้ใช้ชีวิตของเขาจน จนคุ้มแล้วจนรู้สึกว่าเออมันถึงจุดที่แบบ ที่มันไม่ได้แคร์อะไร แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้รักสนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเขาก็แบบ เขาก็เรียนรู้อะว่า จริงๆแล้วอะมัน เรามองข้ามความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ ที่เขารักเราไปอะแล้วก็ ความเห็นแก่ตัวหรือความที่เขาไม่ใส่ใจอยากอยู่คนเดียวนะตอนนั้นเขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีเขาอยากอยู่คนเดียวเขาไม่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตแต่พอไม่มีคุณขึ้นมาจริงๆแล้วอะ เขาโหยหาความรักอะเออไม่รู้สึกว่า เขาได้รับเวรกรรมอะ เนี่ยเวรกรรมขึ้นมาสองใบ คนเราอะ มันจะสำนึกขึ้นได้หรือมันจะรู้สึกอะไรขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสิ่งสิ่งนั้นน่ะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว Two of Cups บี้มองว่าเขา Two of Cups อืมเขาเป็นคนที่สูญเสียนั่นคือสาเหตุที่ทำไมเขาถึงเสียใจ วันนี้เขารู้แล้วว่าการที่เขาเดินออกไปจากคุณน่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณน่ะสูญเสียเขาแต่เขาอ่ะกำลังสูญเสียคุณไปเขากำลังสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไป อะไรอย่างเงี้ย คือเขาคงแบบ ออกไปใช้ชีวิต แล้วอิ่มตัว กับตัวเขาเองแล้วอะแบบ อิ่มตัวในทุกๆเรื่องแล้วอะว่าแบบเออ ได้ใช้ชีวิต ที่อยู่อยู่ด้วยตัวคนเดียวอยู่ด้วยตัวเองแล้วมันเหมือนแบบจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดอะอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงเพลงไอ้เนี่ย เพลงผูกพันของบอยตายอะเธอใช่ไหมที่หัวใจของฉันผูกพัน และเป็นเธอเท่านั้นที่หัวใจของฉันต้องการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไม่มีเธอมันดูเงาเงาเหมือนเศร้าๆบอกตัวเองไว้ นี่ไงโลกที่ไม่มีเธอแล้วเพลงนี้นะ ผูกพันบอยไต ภูมิรัตน์อะเพลงเนี้ย เออ คือเขารู้สึกแบบ คุณคือคนที่เขาผูกพันอะ แล้วคือเขาไม่มีคุณแล้วอะเออ มันเศร้านะเว้ย จริงๆ เขากำลังได้รับเวรกรรมตรงเนี้ย แล้วเขาจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ คะ เขาจะเอาอย่างไร สี่เหรียญ ณ วันเนี้ย เขาเหมือนแบบ เขาเองก็ยังไม่ไม่ได้ take action หรือทำอะไรนะ แต่เขามีความคิด ที่เขาอะอยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันไม่เล่นๆเหมือนแต่ก่อน คนคนนี้คือมีมีความคิดอยู่นะ ที่จะกลับมาหาคุณอะ แต่ครั้งเนี้ยในการกลับมาบี้บอกเลยว่าเขาไม่เล่น เมื่อก่อนอะ ด้วยความที่เขาเป็นเด็กมากในความสัมพันธ์นะ ไม่รู้ว่าเขาอายุน้อยกว่าหรือหรืออะไรก็ตามแต่แหละ แต่ว่าเขามีความเป็นเด็กในตัวสูงในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วเขาเองก็มองว่าตัวเขาเองอะแบบ เที่ยวเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยยังยังมีความเด็กๆอยู่ ตอนเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะตัวของเขาอะขึ้น Page of Page of Pentacle อะ ยังมีความเป็นเด็กในเรื่องของนิสัยวุฒิภาวะ แล้วก็เรื่องของการเงิน ตอนนี้คือเหมือนเขาก็ยังไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่ สามารถที่จะแบบดูแลชีวิตคนคนหนึ่งได้ หรือว่าในการแบบ เนี่ยมีครอบครัวหรือแต่งงานได้อะไรอย่างเงี้ย เขาคิดได้แล้วนะ อะไรที่เขาแบบเคยทำไม่ดีกับคุณหรือว่า ไม่เคยไม่จริงจังกับคุณเมื่ออดีตที่คุณแบบอาจจะขอความจริงจังหรือว่าขอความชัดเจนจากเขาแล้วเขาแบบไม่เคยให้คุณตรงนั้นเลยอะ สิ่งที่เขาคิดได้อะเขามีความรู้สึกว่า เขาจะเก็บเงินเขาจะประหยัดขึ้นแล้วเขาจะแบบ เขาจะมองเรื่องของอนาคตเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเป็น The Emperor อะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ Six of Wands เขามีความรู้สึกว่าเขาจะไม่เล่นๆกับความสัมพันธ์อีกแล้ว เออ เขาจะทำให้ ความรักครั้งเนี้ยมันมันเป็นจริงขึ้นมาจริงๆได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขา รู้สึกนะคะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ เขาคิดที่จะกลับมาแต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้ เพราะเขารู้สึกว่าถ้ากลับมาครั้งเนี้ยเขาขอแบบเขาขอผูกมัดเลยได้ไหม เขาขอมั่นคงเลยได้ไหม เขาไม่ต้องการแบบเล่นๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว เขาต้องการที่จะจริงจังเลยนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เพราะเขาได้เรียนรู้ในในเวรกรรมที่เขาได้รับหลังจากที่เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิต คือเขารู้แล้วว่าคนที่เขาอยากจะจริงจังด้วยคือใคร แล้วการที่ไม่มีคุณมัน มันก็ไม่มีใครเหมือนคุณอีกแล้วบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ อย่าลืมนะใครที่อยากได้แฟนเก่ากลับมานะคะ บอกเลยต้องผูกจิตผูกรักเท่านั้น ปังมากรีวิวเราแน่นมากแล้วรีวิวของเราเป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นของจริงนะคะทุกคนนะ ไม่มีการอันตรายไม่ใช่การแบบ ทำของหรือทำพิธีกรรมอะไรแบบนั้นไม่มีนะคะ เป็นอะไรที่คลีนสุดๆนะคะ อ่ะ มีราศีกุม ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกรกฎธนูนะ อ่ะ ต่อมาไปกันที่โรแมนต์ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร อะไรอยากจะบอกคะ Wait waiting for อ่ะ รอหน่อยนะ มันคุ้มค่ากับการรอ การกลับมาของเขาครั้งเนี้ย มันคุ้มค่ากับการรอ คุณรอหน่อยนะ แล้วคุณน่ะ ก็ต้องให้อภัยเขาให้ได้ ระหว่างเนี้ย มันเป็น เฟสที่คุณต้องเยียวยาหัวใจตัวคุณเองในบาดแผลที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ ตัวเขาเองก็ต้องเยียวยาบาดแผลของตัวเขาเอง ตัวคุณเองก็ต้องเยียวยาบาดแผลตัวคุณเอง อะไรที่เคยโกหกปิดบัง หรือว่าเคยทำไม่ดีต่อกันนะคะ ให้ ปล่อยให้มันเป็นอิสระไป แล้วก็เปิดใจคุยกันนะคะ เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ Worth waiting for มันอาจจะนานนะ แต่ว่ามันคุ้มค่า มัน worth it มันคุ้มค่ากับการรอแน่นอน บี้บอกเลยว่าการกลับมาครั้งเนี้ย คุณรอดูการเปลี่ยนแปลงของเขาได้เลยนะ ใครที่รอแฟนเก่ากลับมาแล้วอยากให้คลิปนี้พลังงานตรงกับคุณก็ เขียนข้างล่างนะคะ ว่าขอให้คลิปนี้เป็นของคุณเนาะ อาจารย์ก็อวยพรให้คลิปนี้เป็นของคุณด้วย เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นแค่ random เนาะ <laughs> มาดู ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ ใครที่มาดูดวงเรื่องความรักนะคะ คนโสดกับมีคู่แบบอัดคลิปวิดีโอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากหยุดเวลา ไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกัน จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะมีคนโสด คนโสดมีคู่แล้วก็เรื่องแฟนเก่าอะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอัดคลิปนะคะ อัดคลิปเท่านั้นนะ ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆ เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง ฉันไม่เคยลืมวันนั้น โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ คลิป เอ่อ คลิปที่ลดอะตอนเนี้ยบี้ บี้ลดให้ถึง ดูดวงความรักลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บี้ให้ถึง เอ่อ วันวาเลนไทน์ นะคะ ก่อนนะ เออ วันวาเลนไทน์ก่อนนะ อืม โอเค เราไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย